ลำดับต่อไปเราจะมาทำการลอดซุ้มนะครับ ครับ ลำดับต่อไปเราจะไปทำพิธีเปิดนะครับ ด้านหน้าเสาธง เดินเร็วๆของที่ห้ามา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาค
ได้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อน
จะอยู่เมืองฟ้าพันดาพันจันทร์ตะวันบันดา
เจียดมาเด้ออย่ากรองมันพา ឲ្យមានកណិតគិតចេះរស់ស៊ីវ័យរុនប្រុសស្រីសម័យសពថ្ងៃមានម៉ូទ័រសៃ
ใช้สติสมาธิ
อันนี้เขาฝึกทักษะในการทรงตัว
จะลองให้แล้ว
เขามีเชือกให้ดึงเห็นไหมนะลูก
มีเชือกเดี๋ยว ค่อยๆลงนะ เห็นไหมบอกด้วยนะ ไม่งั้นคะแนนผิดพลาด โอเคเอาพูดต่อไปเร็วๆๆเร็วๆ
คืออย่างนี้สบายแล้วเว้ย เย้ ดึง อยากเห็นรอง
นี่มันแกล้ง
เอาเดียวสองคนเอาสองคนเอาสองคนก็น่ากลัวแล้ว
ครับโอเคจับได้แหละจับเราสองข้างเนี่ยถูกต้อง ตัว ฮัลโหล
มีรถวิ่งมากกว่า 400 คัน ที่สำคัญรถ น่าเสียดายที่ติดถนนครับ แต่ผมไม่มีเงินดาวน์
เยี่ยมจับให้ดี
งั้นให้พี่ๆเป็นพยาน งั้นก็ให้พี่ๆเป็นพยาน
ได้อยู่มั้งนะจับดีๆมือจับดีๆจับแน่นๆโอ้ยตกมานี่กัน
หันหลังหันหลัง ผู้มาทำ
เอาผู้ชายที่เหลือเชิญ ไปรอข้างหลังรอปีน
สองแถว สองแถวเลย
มี
มาเลยครับมาเลย น้ำท่วมเองไม่เป็นไรหรอก ตกหน่อยไป อีกเขย่าสิเขย่าเพื่อนให้เพื่อนเองต่อ เดี๋ยวเป็นวันนี้แหละ เออระวังตกเนี่ยระวังตก
มา
น้ำท่วม
เก่งเลยเอาไปตรงเลย มามามา
ไปเลย ตามไปเลย
โจเสียวเลย โจเสียวเลยกูเสียวเลย
ครูครับจัดการได้ไหม
โอ้ยโอ้